เอ่อก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC-NZcraft นะ อันนี้กับผมตัวผมเองนะ skin แท้ไม่คนแต่เอ้ย นะครับผมเราจะมาเริ่มการโปรโมทตั้งแต่ตอนนี้เลย เราจะไม่เอ่อเซิร์ฟที่ไม่มีทับไฟล์นะผม นอกจากจะได้ยศเอ่อ Beater Beater กับ เอช วี ไอ พี เอช วี ไอ พี นะทำไมกูรู้สึกกระแดะจังวะ <laughs> นะฮะ เอช วี ไอ พี ก็จะเป็นยศ Hyper วี ไอ พี นะครับผม ส่วน Beater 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 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าได้จากคือย่อจากอะไรนะ เรามาเริ่มกันโปรโมทแล้วกันนะฮะ นี่ นะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยผมผมคิดว่าในในหน้าที่เนี่ย เออตรงนี้นะผมเป็นการทำเออ อ่ะ อันนี้ใช้สำหรับตรวจจับ ตรวจบล็อกที่โดนทุบว่าใครทุบนะ อันเนี้ยในส่วนผมนะ อันนี้ อันนี้ ผมผมคิดนะครับว่า มันไม่ เออ มันยังไงดี ไม่มีความจำเป็นนะ ส่วนของเนี่ยถามว่าโอเคไหมโอเคเลยแต่ ชุดหนังมันก็ ไอ้นี่นิดนึง อันนี้ผมไม่ได้มาแบบวิจารณ์เซิร์ฟนะ ผมว่ามันโอเค ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเค แต่ อย่างน้อยก็เปลี่ยนเป็นชุดเหล็กก็ยังโอเคกว่านะ ส่วนอันนี้ถ้ากดครั้งเดียวมันก็จะได้ทีละหนึ่งนะ ถ้าเกิดกดเป็นชุดกด shift แล้วกดเนี่ยมันจะได้เป็นชุด เอ้ยถอยไปเอเวน อันนี้ก็เป็น protect นะผมทั้งหมดเออยี่สิบคูณยี่สิบ ยี่สิบคูณสองร้อยห้าสิบหก เออ อะไรวะ สูงกว้างอะไรยังไงว่ามาครับนะ ส่วนนี้บล็อกทรายก็ได้มาทีละอัน อันนี้ก็ได้เป็นชุดเลย อันนี้ก็ต้องกด shift เอานะครับผม ส่วนอันนี้ก็ได้มาทีละอันเหมือนกัน ตรงนี้เป็นการซื้อยศนะครับผมจะมี สามแสน บาท ก็คือจ่าสิบตรี สิบโท จ่าสิบเอก เอ้ย อย่ามาบังดิ เฮ้ย ร้อยตรี ร้อยโท ร้อยเอก พลเอกนะฮะ ราคาก็แตกต่างกันไปเรื่อยๆ ส่วนจอมพลเนี่ยทั้งหมดราคา ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ตรงนี้เป็นการเลือกเพศนะผม จะมีแค่สองเพศนะ หญิงกับชาย หญิงกับชายเท่านั้นนะ แค่นี้ <laughs> ผมว่าถ้าเกิด ดีไม่ดีเนี่ย ผมอยากให้ อยากให้แอดมินมาลองเปลี่ยนตรงนี้บ้างนะ ผมให้เป็นชุดเหล็กบ้างก็ดี อุปกรณ์เหล็กก็ยังโอเคนะ ส่วน bedrock เนี่ยทิ้งไปเถอะครับ มันในความคิดผมมัน มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถ้าอย่างอื่นก็โอเคแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบ นะ มัน มันมีเกลื่อนเนี่ย อย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องเกลื่อนอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการ enchant ของเนี่ย enchant ไม่ได้ครับผมต้องหา lapis มาเอง แล้วก็เลเวลเองนะครับ เพราะไม่มีเลเวลแจกให้ ในส่วนเนี้ยผมผมก็เข้าใจดีเลยว่าเพื่อให้แบบมัน มันดูมีเป้าหมายตัวของตัวเองมากขึ้นนะ ก็ของเกลื่อนเหมือนเดิม ส่วนป้ายนี่ก็เป็นการซ่อมของนะครับผมไปเราไปดูอีกส่วนหนึ่งเลยละกันนะครับผมเป็นส่วนของ ระบบ quest นะครับผมระบบ quest ในตอนนี้ก็ ผมรู้สึกว่าน่าจะ เออ เออเติมเงินกับระบบ quest นะครับผมระบบ quest อันนี้เป็น quest ธรรมดาอันนี้เป็น quest เติมเงิน สำหรับเทพทูผมไม่เทพทูผมไม่เติมมั้ง อันนี้ก็ต้องทำก่อนนะครับผม ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็เป็นการเติมเงินนะครับผมลูกละห้าสิบบาทมีมีหลายมีหลายมีหลายราคานะนี่นี่นี่ดูตรงนี้ราคา นะครับผม ทั้งหมดก็ได้โอเคถามว่าโอเคไหมก็โอเคนะผมในความคิดผมไม่ถือว่าแย่มาก นี่นี่นี่ hyper อ๋อนี่ไง Builder ก็มาจาก Builder อ๋อ Hyper วี ไอ พี มียศที่สูงกว่าอ๋อ มีขายที่หน้าเว็บไซต์ดูคำสั่งหน้าเว็บไซต์ โอ้โหง่ายดีครับ อันนี้ก็เป็นพวก เอ่อ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะ เอออันนี้ไข่อันละห้าสิบ point ก็ได้ดาบนี่บวก ก็อัพไปเรื่อยๆครับผมบวกเจ็ดสิบบวกร้อยยี่สิบ อันนี้ก็กลายเป็น lightsaber เลย แล้วก็เอามาแลกให้ได้เป็นบวกร้อยแปดสิบบวกสองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบนะ แล้วก็มาบวกกันเรื่อยๆครับผมบวกไปเรื่อยๆจน จนได้สามบวกสามร้อยแล้วก็มาบวกต่ออีกไม่รู้บวกอะไรนักหนาได้บวกสามร้อยแปดสิบแล้วก็มาบวกต่อนะครับผมก็จะได้อีกสี่ร้อยหกสิบบวกจนสุดบวกจนสุดอีกก็ได้อีกห้าร้อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นธนูบวกไปได้ห้าร้อยอ่ะฮะฮะบวกห้าสิบอัปเกรด แล้วก็ขวานนะครับผม ถืออันนี้ผมอยากได้ไหมก็ก็อยากได้นะผมผมผมเอามาสร้างบ้านอยู่แล้วได้ไง ด้วยความที่ผมชอบสร้างบ้านก็โอเคก็ก็ถือว่ามันเอามาใช้ได้โอเคเลยนะครับ <sighs> เอาครับผมอันนี้ก็ไปดูอีกโซนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมเราอย่าเพิ่งไปดูโซนประตูวาร์ปนะไปดูโซนอีกโซนหนึ่งก่อนอันนี้ผม ไปดูโซนจัดอันดับนะ จัดอันดับผู้เล่นนี่น่าจะเป็นการ นะ ฆ่า monster เยอะที่สุดและออนไลน์นานที่สุดนะอ๋อ นี่ก็เป็นอ๋อ จัดอันดับ rank นะครับผมนับว่าเป็น rank ได้เลย อันนี้ก็เป็นอ๋ออันนี้คือการ top kill ฆ่าฆ่าคนโอเค top level level สูงสุดเฮ้ยโอ้สองร้อยเก้าสิบสองเหรอ
ก่อนที่จะกินยาเบื่อหนูเพื่อพยายามจบชีวิตตัวเอง ผู้สื่อข่าวก็ถามวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์นะครับ เล่าว่าหญิงคนดังกล่าวมีการร้องตะโกนอยู่บริเวณประตูสี่ตั้งแต่ช่วงเที่ยงบอกว่าได้รับความเดือดร้อนและไม่มีใครสนใจ
ไปเราไปดูประตูวาร์ปเลยประตูวาร์ปก็มีสองทาง
จากนั้นเธอก็หยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วนำกระปุกยาเม็ดสีชมพูขึ้นมากรอกปากพร้อมกับดื่มน้ำตามและพบว่า
โซนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้โซนสร้างบ้านประตูวาร์ปนะครับผมอันนี้เป็น
มียาเบื่อหนูตกอยู่นะครับ ก่อนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะรีบเข้ามาดูอาการ
อันที่หนึ่ง สองไม่สองนี่แดนหิมะนี่หว่าเฮ้ยใช่หิมะปะวะ
ตอนแรกเนี่ยเธอยังมีสติอยู่แล้วเธอก็มีการคว้ายาขึ้นมากินเข้าไปอีกครั้งหนึ่งก่อนจะหมดสติไป
หิมะ บอกว่า โอเคแดนหิมะหิมะหิมะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพจึงมีการนำเธอนะครับขึ้นรถพยาบาลและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนเวลาประมาณบ่ายโมง
อันนี้ก็เป็นโซนที่สาม โซนที่สี่หิมะแบบกลางหิมะ อันนี้โซนที่หกนี่หว่า โซนที่สี่อยู่ไหนนี่ไงโซนที่สี่เป็นป่า
ล่าสุดมีรายงานว่าหญิงคนดังกล่าวอาการปลอดภัยแล้ว
อันนี้ก็เป็นแบบทั้งทะเลทั้งป่าทั้งภูเขาหินนะครับอันนี้ก็เป็นทั้ง
จากการสอบถามเธอยังมีสตินะครับพูดคุยรู้เรื่องอยู่ ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อญาติได้
แค่หิมะอย่างเดียวพอ เราไปดูอีกโซนหนึ่งครับผมอีก
ขณะที่นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ฝั่งหนึ่งดีกว่าไม่ใช่โซน อันนี้เป็นวาร์ปวี พี วีพีวาร์ปตลาดตลาดทำอะไรได้วะ
ส่งคนไปเยี่ยมหญิงคนดังกล่าวแล้ว และจากการตรวจสอบนะครับพบว่ามีรายชื่อของเธอ
เดี๋ยวค่อยดู ฆ่า monster อ๋อตรงนี้นี่เองผมหามานาน
ผ่านการคัดกรองแล้ว
หาอาหาร
ก็คาดว่าจะมีการโอนเงินห้าพันบาทเข้าบัญชี
home zone เหรอ ไม่รู้อ่ะผมรู้แค่นี้ว่า
ในวันมะรืนนี้ครับ
ผมสนใจอันเนี้ย เอ
อีกหนึ่งข่าวดีที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ้มีเสียงยางที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นรายวันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้สถานการณ์โควิด
โอ ตายตายตายแหง
สิบเก้า ในไทยพบว่าผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
เอ้ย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 คนลืมเจ็บฮัลโหล
เก้ารายเท่านั้นเป็นหลักหมื่นแล้วส่วนในกรุงเทพไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยถือว่าเป็นครั้งแรกส่วนที่จังหวัดพังงานะครับผู้ป่วยที่เป็นแม่ลูกที่พบรักษาจนหายกลับบ้านแล้วทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อในจังหวัดพังงากลับเป็นศูนย์อีกครั้งนะครับ
นะครับ ก็มีประมาณนี้อ่ะ ไปที่ดูที่บ้านผมกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างที่บ้านผมก็มีแค่เนี้ยก็อยู่กับไอ้เค
นายแพทย์ทวีสิน โสบคแถลงสถานการณ์โควิดสิบเก้า
อี เอส นั่น ไอ้เคสเคส
พบผู้ป่วยรายใหม่เก้ารายซึ่งถือว่าลดลงเรื่อยๆจนเหลือตัวเลขหลักเดียวแล้ว
อ้าวหายไปไหนแล้ววะออกเกมแล้วเหรอ ไม่ได้ออกนี่หว่าหาชื่อไม่เจอ
โดยตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมนะครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย
เอ๊ะโต
สองพันหกร้อยเก้า ราย รักษาตัว สองร้อยเจ็ดสิบราย
ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆอ๋อนี่ไงผมเจอแล้วผมเจอเคเอส
แต่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย รวมผู้เสียชีวิตสะสม ห้าสิบสองราย
เคส เคสเก้าสี่เจ็ด
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบสองเป็นหญิงอายุ หกสิบสี่ ปีเป็นแม่บ้าน
จะเป็นบ้านของผมเองนะครับผมใครๆอยากมาอยู่ก็
จาก มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้า
อยากอยู่ข้างๆผม
ป่วยห้าคน
ก็ได้นะครับ มันก็มีคนมาสร้างรัดด้วยโอ้โห
ส่วนผู้ป่วยเก้ารายมาจากการเฝ้าระวังผู้ป่วยนะครับตรวจหาผู้ป่วยเชิงรุกที่ยะลาสี่ราย
ถ้าใครอยากไปสร้างบ้านใกล้ๆผมก็มาได้ตลอดนะครับผม
กรุงเทพไม่พบการติดเชื้อรายใหม่เป็นครั้งแรก
ผมก็สร้างฟาร์มมาเรื่อยๆสร้างที่ปากัว
และก็มีข่าวดีครับที่พังงายอดติดเชื้อลดลงเป็นศูนย์อีกครั้งหลังผู้ป่วยแม่ลูกจากเกาะยาไก่หายเป็นปกติแล้วหลังรักษาตัวรวม
ไม่รู้สร้างทำเพื่ออะไร <laughs> รู้สึกว่าแบบ ไม่มีความจำเป็น นะ
สิบแปดวัน
นี่นะครับ
แพทย์ก็มีการส่งตัวนะครับไม่มีไข้ไม่ไอผลเอ็กซเรย์ปอดก็ปกติแต่ยังต้องกักตัว สิบสี่ วัน
จังหวะนี้นะครับผมก็
ก่อนกลับไป ก่อนที่จะกลับไปอยู่กับครอบครัวได้ตามปกติ
นี่ protect ก็ยี่สิบคูณยี่สิบนะ
สองแม่ลูกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่รักษาหายสองรายสุดท้ายของจังหวัดพังงานะครับ
ผมก็ได้สร้างผมก็มี protect อยู่ติดตัวเหมือนกันแหละ
ทั้งหมดนี้นะครับคือ Top Top Daily เรื่องเด่นประเด็นดังที่มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ห้าโมงสี่สิบ ผมแบงค์พบเอกสวัสดีครับ
เพื่ออะไรวะ มาเล่น กดรัวมากเลยครับ ก็เป็นปลากัวง่ายๆนะ ผมไม่ได้สร้างยากอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้ก็เป็นโซน เอ เอฟ เค ผมที่ผมเห็นหลายๆเซิร์ฟเคยทำกันมานะ ผมก็เลยทำบ้าง เพราะเวลาแบบไป เอ เอฟ เค อะไรเงี้ย ผมก็จะได้ทำมันนะ
ของความเป็นไทย
ผมจะไม่ตัดต่อ ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นอ่ะ ผมไม่ใส่ sound ไม่ใส่อะไรทั้งนั้น ขี้เกียจ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอก
<laughs> ตรงๆเลยขี้เกียจครับ
ความเสียสละของบรรพบุรุษ
ก็ทำได้แค่เนี้ย ผม ผมมีดีแค่เนี้ย ให้มันวางน้ำอะไรตรงนี้วะ นะครับผมนะ ก็ผมก็อัดมาประมาณเก้านาทีแล้วอะรู้สึกว่าแบบมันมันต้องมันคือมันยังมีอะไรอัปเดตได้อีกเยอะครับ นะ เวอร์ชันเหรอ ตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชันของเวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน ที่ หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับผมถ้าเกิดใคร ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อ IP Serve แล้วก็เว็บเพจเอาไว้ใน description นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไปไปแล้วครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าใครชอบก็ แชร์เพื่อนๆดูด้วย แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็ บอกมาได้ตลอดนะครับผมทางคอมเมนต์เลยงั้นผมไปละ บ๊ายบาย เจอกันครับผม